I am humble. I serve. I toil. I tend. I obey. Wise. I serve.
ไม่ชักว่าวนะเฮียน้ำแตกนะไอ้เฮีย
I obey.
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
กูละแก่แล้วไอ้สัตว์ แต่กูยังคุยเข็ง กูแตกเลยไอ้เหี้ย
การปอก
ว่าไง
การปอกทำลาย
เล่นกับทีเวน่ากับฮาอยู่
ไอ้
I am the root.
ให้
ปอกน้ำยาง
อาบแล้ว
I obey.
อาบแล้วเดให้เขาตบเล่นๆ
ได้ปอกกินข้าวยาง
กินแล้วจ้า
<laughs>
มา
วันนี้จะไลฟ์สดเหรอวันนี้จะไลฟ์สดใช่ไหม
ไอะไรอะ
สตรีม
I tend.
stream เลยดูดิมีไหมวะไอ้ที่สดๆหนาน่ะ
สดสดสดๆเจ๋งๆอ่ะเวียดนามหรือว่าฟิลิปปินส์อ่ะมา
I toil.
สักเท่าไหร่วะ
เคทูกับ JI ถึงขั้นเอาพวกมันไม่ลงเลยเหรอเนี่ย
สไตล์เจ๊เอาไม่ลงอยู่แล้ว
อือหือ
ขึ้นทำไมสามป้อมตัวจับอยู่ในบ้าน <laughs> สาม
I obey. I am humble.
กลับมาแล้วขึ้นป้อมมานะ
ป้อมตัวจับ ตัวก็ตัวโถมทั้งนั้น
อืม จริง
เล่นแรงไม่เป็นอ่ะเจ๊ไม่เอาเลยขยับป้อมอะไรเนี่ยไม่เอาเลย
คิดถึงทีมงานเก่าเลยอะ
เป็นจานโอเป็นกล้องเป็นน้องอ้นก็ได้ใครก็ได้อ่ะ ก็ได้เล่นแล้ว
อืม
I am the root.
ยังไม่ถึงขั้นนั้นเจ๊
ยังไม่ใช่ pro player
เป็นโปรเยอร์เพย์อยู่
โปรเยอร์พี
I obey.
ยังไม่ดานดิ
ยังไม่ถึงขั้นดานดีใช่ไหม
ใช่ ยังไม่ถึงขั้นดานดิจับ
ไม่ให้คุณแบงค์เอ่ยปากก่อนว่าคุณอายนี่เก่งมากๆเลยนะครับเผ่าวูฟ JI เนี่ย
ครับ เป่าวุบ JI นี่แบบ
I serve.
ตึง มากๆเลยครับต้องให้คุณ แบงค์พูดอย่างนั้น
อืม
โอ้ไม่มีใครสู้เผ่าวูฟ JI ได้ต้องอย่างนั้นอ่ะ
หมาวิ่งไล่กัดสักขี้แตกเต็มตูดเลย
ใช่ครับ <laughs> โอ้ส่งมานึกว่า The Flash นะครับวิ่งพูดปาดเลยอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
I move with haste.
เออ
Is yours.
อันนี้บล็อกตั้งนานแล้วไปทำอะไรมา
อะไรนะ
จะเล่นทั้งวันเลยเหรอ เห็นพี่บล็อกตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็เล่นอยู่อย่างเนี้ยไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
อ๋อ ผมก็เพิ่งว่างก็เลยมา
ใช่
ของแทร็ก
I am humble.
K2 ก็แม่งติ้ม แบบ เราค้ำอยู่คนเดียวมันเล่นเซอร์เพนง่ายจะตายแคนโนเนีย ไปไม่เป็น K2
จะหลุด
I toil. I am humble. I serve.
หายหมดแล้วทีมงานคุณภาพเรา
I am the root.
กลายเป็นเวียดนามมาสดอยู่
Quickly! With The wind. We need more ice. Yours. We need more ice.
โอ้เสียดายจานโออยู่กลางวันนะที่จริงได้เล่นเลยกลางวัน แลกด้วย
อืม ใช่
จานโอแตกซะก่อน <laughs> พี่ก็
บอกแล้ว เจอไอ้แบกยัดหน้าเขาให้
แม่งขยันแตก
โอเค
ขยันแตกไปด้วยก็ <laughs> ไอ้แบกยัดหน้าให้ ขยันแตกจริงๆเจ้าพระคุณลุนช่อง
อดเห็นไอ้แบกเลยอะ
แบกบอกกูไม่ได้ส่งรูปเลยเนี่ย ไม่ส่งรูปรายงานตัวอะไรแบกบอก
I toil.
ไอ้แบกอาบน้ำยาง
I obey.
ไปสดในกล้องดูดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวกล้องจะตื่นตาตื่นใจ
ไลฟ์สดอะไลฟ์สด
ดูทีมเราดูการสร้างฐานกล้อง
I am humble.
เฮ้ยมันอยู่เทิง
I obey. I toil.
เรานั่งป้อมยิงจานปอกว่ะ
I am humble. I toil.
ทีวันหน้า
I obey.
ทีวันหน้าทีวันหน้ามัน ทีวันหน้าทีวันใจมันยิง
I toil.
My pets will follow.
เออเออเนาะ ทีมเรามีแค่นี้เองเหรอ
ก็ดูสภาพมันดิดูการสร้างฐานมันดิกล้องเมื่อกี้มันโดนตีอ่ะ
อะไรวะ
มันขึ้นไปช่วยมันอ่ะ เอาม้าเอาทัพม้าไปช่วย
With the wind.
ป้า
Swiftly.
สู้
เราก็เสียอยู่เนาะใช่ไหม
I tend.
คนให้หน่อยก็ไม่ได้
My pets will follow.
เดี๋ยวพี่จะรอ คลิปหรือว่าอะไรพี่ จะรอขึ้นคลิปหรือว่าอะไร
ไปจะขึ้นคลิปนะ
อ๋อคลิปแล้วก็ชนะแล้วเนี่ย
ไอ้วาน่ามันลบบัฟเป็นนะดิ
เอาเหรอ
I toil.
มันลบบาปเป็นนะ
เราต้อง เราต้องเบอร์มานาวมันก่อน
With the wind.
มันลบบาป
เบอร์มานาได้ก็จบเลยดิ
มันลบบาปเราอ่ะนี่ตัวลบบาปมันเนี่ย
อืม
We are moving.
ไอ้ส้นตีนข้างบนนี่มันเป็นอะไร เป็นพ่อมา
เวียดนามกี่ตัวพี่เวียดนามกี่ตัว
ของตัวเลยที่ฮานาน่ะ ฮานากับทิวันน่าน่ะ
อืม แล้วมันก็ให้ติ่มมาอยู่พี่ป๊อก
หืม
มันก็ให้ติ่มมาอยู่พี่ป๊อก
I am
เออไอ ไอเวนตะไลเนี่ย
อืม เดี๋ยวไปเปิดคอมมันนะ แต่มันทำที่กูไม่เอาเข้าไป
I serve.
โหดจริงๆ
I obey.
ก็คือ ในนามน้องอ้นนะเนี่ย
I fly.
พิซซ่า
We go.
No escape. Hunting.
With the wind.
Go forth. Your will be done. Yes. Your will be done. I see.
My pets will follow.
ของแฟลก
Yes.
We are moving.
I am the
มาละมาละ ยังไม่ได้ส่งรูปมาพี่ป๊อกดูบ้างเลยวะ โตกันเยอะแล้วพี่
โตเลยเหรอพี่ เลอะเตอะเลยเดี๋ยวมาเลอะ
อืม มาเลอะมาเลอะ ไม่ใช่มาเรียมาเลอะ
ใช่เหมือนกันหลานที่แพร่เอาที่ลำปางอ่ะชื่อมาลิ
We go. I fly.
แต่เขาเรียกน้องมาเลอะมาเลอะ
They
มาเลอะมาเลอะ
gagging. Death come.
ตัวก็ขาวแต่ว่า
I am
เข้ากับตัวเลอะ มาเลอะมาเลอะ You're always on my mind.
Feathers on the wind.
ภาพมันที่เป็นคนนะ หายหมด แล้ว
With the wind. I fly. Feathers on the wind.
อ๋อเล่นหมาด้วยเว้ย
My pets will follow.
วันนี้วันลายวันนี้26
Go forth.
26เดือนสาม
I fly.
Of course.
With the wind.
Creeping. I serve. Eat. Stalking. Hunting.
I fly.
Prowling.
เบนฟ้าไหนวะ
Stalking.
We go.
I obey. Moving. I obey. I toil.
กลายเป็นเบื่อละงานเนี่ย
With the wind.
I am humble.
We go. My pets will follow. We are moving. My pets will follow.
มาแล้ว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 
We are moving.
ส่งก่อนส่งก่อน
Go forth.
ทองเก
They die.
อาจารย์บอกเขาไปไหนวะเนี่ยอิงกึ๊บ
โทษทีพี่ไมค์มันปิดเองครับ
สงสัยแมนปิดเองเฉยเลยครับผม
ใช่ครับ ไม่ผม
บอกแล้วซื้อไม้ตามน้องอ้นไม่เชื่อเอ็งเนี่ย
Your will be done.
ใช่ครับทุกคนไม่เชื่อน้องอ้นอ่ะ
บอกให้ซื้อไม้ตามน้องอ้นไม่เชื่อไปซื้อไม้
ใช่ครับทุกคน
มาก็ไม่รู้ เจ๊ง
ใช่ครับทุกคน เจ๊งแล้วเจ๊งอีกใครไม่เชื่อน้องอ้นอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับคุณโบ
รู้มืออยู่ใครไม่เชื่อน้องอ้น อ้นเอาของจริงไม่เชื่อไม่ได้นะ น้องอ้น
ในอาวีก็เจ๊งมาแล้วไม่รู้ว่ากี่รายอะไม่ยอมเชื่อน้องคนนะ
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวอ้นเอาให้อ้นบอก
อ้นเอาให้อ้นบอกคุ้ม
เปี้ยงเปี้ยง อ้นบอกคุ้ม <laughs> คุ้มพี่
We are moving with the wind.
ใจใจ เราพี่บอกคุ้มแล้วพี่คุ้มแล้วโอ้โห
My pets will follow.
ผมหยุดเลยอ่ะ
คุ้มพี่ บอกคำนั้นคุ้มเลย
เออ
น้องอ้นบอกคุ้มในกล้องแบบ มันทรัสใจกล้องเลยใช่ไหม
I fly.
อ้นบอกคุ้มเนี่ย
ใจไหล
ถูกใจกล้องหลาย ปักโลตัสนั้นไม่สลอนหน้ามาเลยอ่ะ
ไม่กล้าแสลนหน้ามาเลยอ่ะ
Yes.
เออ
You are my
โว้ย
Flow like a river.
สะบัดให้ตายหมดเลยเนี่ย
ดูเหมือนโลตัสจานปอกกำลังจะโดนลุมนะครับนั่นเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
In time. Time to go.
แต่จานปอกมีเอสซีนี่สะบัดทีนี่ขี้แตกเต็มตูดเลยนะครับจานปอก
ได้ครับคุณโบ้
เฮ้อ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  เอ้าเฮียนั่นอยู่ไหนวะ มันรู้ได้ไงวะ พี่แบงค์พี่แววบอกกูดูคลิปนี้แล้ว
แบงค์บอกเลิกคบพวกมึงทันทีเลย
เอาเจ๊ทำไร
ชักเลยคุณแบงค์บอก <laughs> ชักไอ้พวกนี้ ชัก แบงค์บอกกูอยากเลิกคบพวกมึงเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยอะกอง
In time. The sun follows the moon. Hurry me not.
สั้นพาวเวอร์
Time to go.
คุณแบงค์บอกกูอยากเลิก คบเลยอะ
กูตัดพี่ตัดน้องอ่ะ
ใช่กูดูคลิปนี้แล้วกูอยากตัดปีตัดน่องเลย
My pets will follow. We are moving.
เราจะชอบนะ
สั่งเดินงานฟูลแคนโนเนียไว้
Of course. I am ready. Of course. I see. Yes.
ไปเจาะอะไร ตาเล็ก
Of course.
เล่นสักพักนึงเดี๋ยวเย็นๆผมไปเดินงานเก็บกิ่งไม้อะ
Point the way.
ทำไมย่าตัดไว้เลยครับ
We go.
พี่ก็ตัดไว้ ตัดกิ่งไม้มะม่วงไหม
อ๋อ นึกว่าย่าเดินงานตัดอีกแล้ว
ทำท่อน้ำที่บ้านแตกไม่รู้กี่ครั้งแล้วย่าผมอะ
I toil.
เอาจอบไปสับอะ
อืม
สุดจัดอะ
ย่าบอกโทษทีพอดีเพลินไปหน่อย
เดินงานสับ
We are moving.
They're mine.
ทองกวาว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  มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
I am ready. Yes. Of course.
Run some
Will follow. We are moving. My pets will follow.
I am ready.
Flow like a river.
Oh, like a wig.
เลอะมาเลอะ
I fly.
มาละมาละ
เลอะบอกกูอะไรยังชอบ
Yes.
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนแล้วจ้า
We go. Time to go.
ใช่สิ เอ๊ะมันบดสกิลอะ
โคตรสกิลอ่ะโคตรสกิลอ่ะ
อืม
ตัวนี้เดี๋ยว
Toil. I am humble.
ขยะแล้วขยะอีกอ่ะเดี๋ยวเจอ
อืมไม่เล่นแต่ปืนนะ
มีปืนมันมีไอ้พวกเนี้ย
อืม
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 ยอดมัน
ขยะช่วยได้พี่
Power.
มันได้วางระเบิดไปไหม
The wind.
บอกหูนะ
Your will be done.
อุ้ย เอ้ยเขาเล่นบัณฑิตด้วยอ่า
Indeed.
หนอนหนอนหนอนแข็งทันไหมแข็งทันไหมแข็งก่อนพี่แข็งก่อน
เออโดนดูดมานา
กดแข็งก่อน อ้าวต้องแข็งดิอย่างเงี้ย
โดนดูดมานาเลย
กดแข็งไปเลย อืม
Yes. Of course.
แข็งแล้วก็ลมยิงมันก็ได้อยู่เมื่อกี้
I'm ready.
Flow like a river.
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะเนี่ย
I see. I am ready.
รวมดีๆก่อนกรุ๊ปดีๆก่อน
I see. Go forth. Your will be done. Go forth. Your will be done.
ก่อนนะแก
Hurry me not.
I obey. I toil. I serve. Certain.
I fly, feathers on the wind.
ล็อกประตูทำไมอ่ะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
Indeed. I fly.
เคยปีนไล
ว่าไงอ่ะบอกกล้อง
ทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะอาบน้ำยัง
ยังไม่อาบค่ะตัวหมิ่นเขียวอยู่เลยเนี่ย
อาบอาบอะไรอะเหม็นเปรี้ยวขนาดนี้ก็เอ้ย
<laughs> เน้นเน้นเปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยวครับ
ที่รักไม่อยากพาปาวาไปขับรถเล่น
โอ้โหช็อกจานมันดิพี่
Go forth. I see.
ได้นี่คือมันมดเลยนะ
มันมดไหมอ่ะมันมดไหมอ่ะกล้อง
แหละ อื ม
Yes.
ต้องเข้าไปกว่านี้หน่อยนึงพี่
เออ
ต้องใจเย็นๆกว่านี้พี่บาว
สั่งมันโกเลยดีกว่าเนาะ
โอนุชอืมโอ้โห มาแก๊งนี้มันก็เจ๊งดิพี่ถ้ามาขนาดเนี้ย
อ๋อไข่เค็มมาก เค็มแบบที่ร้านยังกินไม่ลง
บอลหลอกเผาไปแล้วสวยเฮ้ยกดสกิล
น่องคือเค็มบ้าเลย
With the wind.
นี่พวกมันสองตัวกันถึงขั้นขนาดนี้เลยเหรอพี่
ได้ ครับคุณโบ
We are moving.
เอามันลงง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ
They die. I am ready. Of course.
ไม่สวยไม่สวย
Yes. A simple request.
สวยพี่บ่าว
Winter Indeed. If you wish.
บระ
Yes. Time to go.
สั่งโกนูดเลยเหรอเมื่อกี้
ได้ ไหว้เลยกล้อง
โกนูด
I am ready. Of course.
The moon
ผมเปลี่ยนชื่อมาเป็นนี้ดีกว่า
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ Lotus เนี่ยแบกยาก
I fly.
เองเพ่
อ้าว
เออ มันถึงขั้นเอาถึงชีวิตเลยเหรอวะ
Hurry me not.
Holy
I am ready.
notch
I toil.
I'm going.
I'm going.
They'll die today.
ติ่มชิบหายเลยพวกนี้
A simple request.
Of course.
อืม เบอร์มานานหน่อยพี่
We go.
สวยครับ
Your will be
We are moving. We go. To battle!
No
ไอตัวขยะไปไหนพี่ไม่มันเบอร์มานานแล้ววะ
Yes. A simple request. If you wish. A simple request.
มาดูวะ
แข่งโบ๊ะ
Oh, with wind.
อื้อมันกล้ามามาหิวมาดีดนี่เลย
Time to go. Moon chases the sun.
ไม่มีปลากระโหลกเนาะเสียดาย
ใช่ครับคุณโบ
ลืมทำปะ
ไม่ทำด้วยใช่
เจ๊ง ไม่ใช่น้องอ้นนะน้องอ้นบอกว่าอย่างน้อยต้องมีสองตัวนะครับผมบอก
I fly.
มันกั้นขนาดนี้เลยเหรอ
Time to go.
มันจะเอาอะไรมาไหวกับกล้องวะ
We are moving.
นี่ขนาดมีติ่มอยู่ด้วยนะพี่ปองชนะเลย
แต่มันต้องเป็น Lotus ไงกล้อง
A simple request.
อืมต้องเป็นโลตัส
ซึ่งพวกเขาโน Lotus อยู่แล้ว
We go.
GG Pro No Lotus
With the wind.
อืม
Indeed.
นี่ขนาดไม่ได้ปั๊มฮาร์ดนะเนี่ย พูดแบบพี่ในก่อนเลย
อืม
ไปปั๊มฮัทมาสู้อะ ไอตัวไหนบอกจะเป็น pro player นะพี่
หืม
ไอตีวาน่าเหรอ
ตัวหน้าครับ
อือหือ
K2 ได้
อีกเยอะ
K2 จะเป็นไม่ได้เลย
ให้มันจับคู่เนี่ยตีวาน่าเคทูไปตีกับรูจีคาสโตนอ่ะพี่บอกมันงี้นี่
ไม่เข้าใจ เขาวิ่งไปรวมกัน
น่าจะได้นะ
ขึ้นป้อม อาจจะตรงกับรถชี่แล้วมันขึ้นสองดาบแล้วมันถามว่าทำไมไม่รัด รัดพ่อมันรัด
<laughs>
จะไปใส่เขาคาสองป้อมมีแค่สองดาบสภาพ
อืม
มันยังไม่เข้าใจเลยก้องว่าต้องไปเอาม้าไปเอาอะไรแล้วต้องเล่นแคนโนเนียอะไรโอ้
อ๋อ
ท้อเลย
อืม กุลท่า
โอ้เล่นวุบเอาโอ้โหค้ำไม่รู้จะค้ำยังไงมันไม่เล่นเลยอ่ะ ไม่ขยับป้อมไม่อะไร